เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน เกมนี้เลยนะครับ พอดีในคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ได้มา cast เกมอะไรแต่อย่างใด แต่ผมจะมาทดสอบ อัดหน้าจอบน Samsung Galaxy J7 J7 เวอร์ชันแรกนะครับ ไม่ใช่ J7 เวอร์ชัน2 ในโฆษณาที่เพื่อนๆเห็น อันนี้เป็น J7 รุ่นแรกเลยนะครับ พอดีผมยืมโทรศัพท์แม่มาลองอัดหน้าจอแล้วลอง cast เกมหน่อยนะครับ พอดีผมตั้งใจว่าจะเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ต่อแม่ไงนะครับ พอดีตอนนี้โทรศัพท์ที่ผมใช้ณขณะนี้เป็นเมกาซึ่งเมกาที่ผมใช้เนี่ยที่ผมใช้ณปัจจุบันเนี่ยผมใช้มาเกือบ3ปีแล้ว อีกสักประมาณ 4-5 เดือนอ่ะก็น่าจะเกิน3ปีแล้วแหละนะครับ ก็ผมก็เลยตั้งใจว่ากำลังจะหาซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ไงนะครับ ก็เลยมาลองอัดหน้าจอดูว่ามันจะได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย ผมลองโหลดเกมนี้มาเล่นนะ เป็นเกมของค่าย GLU นะครับ เป็นเกมอะไรไม่รู้แหละ ก็ลองไม่รู้จะ cast อะไรอ่ะ ก็เลย cast นี้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันสักตาหนึ่งแล้วกัน เพื่อทดสอบ อัดหน้าจอบน Galaxy J7 นะครับ ว่ามันจะได้ภาพคุณภาพวิดีโอประมาณกี่ p นะครับ เวลาอัพลง YouTube จริงๆอ่ะนะครับ อ่ะไปเลยครับ อันนี้เปิดเสียงเกมด้วยเนาะ จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าปิดดีกว่า ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์เพลงวะ มันมีเพลงเต้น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 เนี่ย เป็นเพลงที่คุ้นหูกันอยู่แล้วครับ ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์ว่ะ ปิดเสียงเพลงดีกว่า อ่ะมาแล้วครับ มาเรามาเริ่มยิงกันเลย เป็นมือ sniper นะครับ ส่องนิดนึง เล็ง headshot เลยครับ จะได้ตายง่ายๆ ต้ม headshot โดนหัวเต็มๆครับ เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ อ๋อ เหมือนให้ยิงบอสนะครับ อ๋อ อันนี้คือยิงบอสก็เลยผ่านเลยไง อ่ะ รับรางวัลครับ โอ้ level up แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน เล่นสัก2ด่านแล้วกันเนาะ ผ่านไปแล้วนะครับ อีกด่าน อ่ะ ต่อไปด่านอะไร มันต้องอัปเกรดปืนนะครับ อัพเลยแล้วกัน ให้อัพอันนี้นะครับ บรรจุกระสุน อ่ะ ไปเลยครับ มาแล้วครับ เหมือนมันจะให้ใช้อาวุธ ปามีดนะครับ แล้วก็ให้ใช้อีกอัน แล้วก็ให้ไปข้างหน้านะครับ อ๋อ วางระเบิดเสร็จให้เรารีบหนีนะครับ โอ้โห มากันเต็มเลยครับ ตุ้มระเบิดแล้วครับ ก็ผ่านไปแล้วอีกด่านหนึ่งนะครับ ผมว่าช่วงนี้ถ้าคนที่เพิ่งโหลดมาเล่นเนี่ย ด่านตอนที่เราเพิ่งเล่นเนี่ยด่านมันจะง่ายอยู่แล้วครับ เดี๋ยวพอไปหลังๆผมว่ายากนะครับ ก็ cast ไว้เท่านี้ก็แล้วกันก็ไม่ได้มา cast เกมนะครับ แค่มาลองอัดหน้าจอบน Galaxy J7 นะครับ ก็ผมว่าน่าจะดีแหละนะครับ ก็ คงไม่มีอะไร cast แล้วเนาะก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ